สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้คนโคก็พามาหมายเดิมนะครับ หมายปลาใหญ่นะครับ ติดตามผลงานของคนโคนะครับ ว่าวันนี้จะได้ตัวหรือเปล่าครับ
ไกลมากครับท่านผู้ชม อยู่บนเนินดินนะฮะ ไม่รู้ปลาช่อนหรือปลาชะโดครับ ไซส์น่าจะโลกว่า ตรงนี้ก็ไปถึงจุดที่ปลาก็ประมาณกับสามสิบเมตรนะฮะคงไม่ถึงนะฮะ ตัวไซส์กิโลกว่ากับสองโลเนี่ยฮะ นอนอยู่บนเนิน เสียดายครับ นอนใจเย็นนะฮะ น่าจะเป็นปลาช่อนนะฮะ น่าจะเป็นปลาช่อน มองดูแล้วไม่มีลายปลาชะโดนะ ครับผมติดตามรับชมคุณโคครับ พลัดถิ่นต่อนะครับ ไปละ ตกใจไปแล้ว โลกาสครับ มาหมายเดิม หมายปลาใหญ่ครับ ลองดูดิครับวันนี้จะมีตัวเหมือนวันก่อนก็ได้แค่โลเจ็ดนะฮะ งวดแรกได้สองโลกว่า มาโลเจ็ด มารอติดตามวันที่สามนะครับ ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะฮะ ครับผมติดตามต่อครับ ไม่โดนนะ ครับผม กับบรรยากาศอย่างนี้นะฮะ ครับผมไอโดนะเห็นแวบๆแวบๆนะครับไอโดนะฮะ แวบๆจริงๆฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงครับ แล้วถ้าเห็นว่ายผ่านแวบ ไปจะไปแล้วครับจะไปแล้ว ลึกครับยิงฮะ โดนนะครับท่านผู้ชม โดนฮะโดนนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับ เดี๋ยวอยู่บนต้นไม้ด้วยนะฮะ โดนนะครับใหญ่ด้วยนะฮะ โอ๊ยโอ๊ย โอ๊ย เดี๋ยว เก็บปลาก่อนนะฮะเก็บปลาก่อนนะฮะยากนิดนึง ยากนิดนึงนะครับ ถ่าย ปลาโดนะครับโดนนะฮะโดนนะครับ โดนนะครับ โดนนะฮะ โดนนะครับ ลำบากนึงฮะ เราขออนุญาตเก็บปลาก่อนนะครับ ยากซะด้วย โดนนะฮะ ต้องขออนุญาตลงไปเก็บปลาแล้วนะ นี่ครับ โดนนะฮะ โดนนะครับ ให้ดูให้ดู ขออนุญาตเก็บปลาก่อนครับ เพื่อความชัวร์ฮะเอาอีกดอกนึงนะครับ อยู่แน่นอนนะครับเนี่ย อยู่แน่นอนนะครับ เจอเข้าไปสองดอกแล้วฮะ เพื่อความชัวร์ ยากนิดนึงครับ ตัวช่วยก็ไม่มีเลยนะฮะเนี่ย เอาเก็บบรรยากาศภาพสวยๆให้ชมนะฮะเดี๋ยว ต้องใช้อุปกรณ์ธรรมชาตินี่แหละ ปืนก็วางไม่ได้ ครับผมเก็บปลาครับ ครับท่านผู้ชมเก็บปลานะ ตอนแรกคิดว่าตัวเล็กนะฮะ ตัวเบิ่มเลยครับ ตัดสินใจดีฮะซ้ำอีกดอกหนึ่ง ครับผมเก็บปลานะครับ นี่นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับ เบลเลอร์เลยครับ อยากเก็บปลาให้ดีๆก่อนนะครับ สุดยอดครับอย่าลืมติดตามคุณโคพลัดถิ่นนะครับ อย่าลืมติดตามคุณโคพลัดถิ่นนะครับ ครับผม นี่นะครับ ใหญ่มากเลยฮะ ใหญ่มากเลยครับ ครับผมเอาจนได้นะครับเอาจนได้นะครับ ครับผมเก็บปลาเรียบร้อยนะครับ ครับ ครับผม เก็บปลามาแล้วฮะเอาจนได้นะครับกับหมายปลาใหญ่นะฮะ หมายปลาใหญ่ ครั้งแรกก็ได้ปลานิลสองโลนะครับ วันก่อนก็ได้ปลานิลอีกโลเจ็ดนะครับ วันนี้เข้ามาตอนแรกคิดว่าไม่มีนะฮะ ขึ้นต้นไม้สักพัก กะรอเย็นๆนะฮะคิดว่าปลาต้องผ่านแน่นอนนะครับ ก็จริงฮะผ่านแน่นอนครับ ดอกเดียวเลยฮะ ผ่านมาขึ้น ว่ายผ่านพอดียิงเลยครับ ยิงเร็วนะฮะยิงเร็ว มาเร็วยิงเร็วนะครับ ไม่งั้นก็คงไม่ได้ตัวนะฮะ ก็ ไซส์นี้ประมาณหกเจ็ดนะครับ หกเจ็ดนะฮะไซส์นี้ใหญ่มากนะครับ ใหญ่มากนะฮะ ดอกแรก ดอกแรกก็ยิงเนี่ยฮะเข้าเข้านี้เลยนะครับเข้ากลางตัวนะฮะ พอเก็บมาคิดว่าหัวไม่อยู่ฮะซ้ำอีกดอกหนึ่งนะครับ โดนไปสองดอกเลยนะ อยู่อยู่เลยฮะ ไม่ไปไหนเลยดึงเข้าฝั่งเลยนะครับ ครับผม ฝากช่องคนโคพลัดถิ่นด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตาม กดกระดิ่ง <coughs> กดแชร์ให้ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้คนโคนะครับในการทำคลิปนะครับ ครับผมขออนุญาตเก็บปลาครับติดตามต่อนะครับ ว่าจะมีลุ้นอีกไหมนะครับ ยังมียังมีลุ้นครับยังมีลุ้นหมายนี้ครับ หมายปลาใหญ่ครับหมายปลาใหญ่ ใหญ่จริงๆครับ
ปลอดภัยไว้ก่อนครับ ลงต้นไม้ต้องดึงยางลงก่อนครับ เซฟตัวเองก่อนนะฮะ พลาดมาเป็นอันตรายนะครับ ต้องรีบลงครับ ไปดักปลาข้างหน้านะฮะ รีบเลยฮะ เดี๋ยวไม่ทัน
เย็นๆบรรยากาศน่าดีครับถ้ามีแดดนะครับ เสียอย่างเดียวครับวันนี้ ฟ้าร้องหึ่มหึ่มฝนกำลังจะลงนะฮะ คนโคก็ อยู่จน นาทีสุดท้ายนะฮะรอดู เผื่อเก็บได้สักแต้มอีกสักแต้มนะครับ ตกเบ็ดให้มาตีเบ็ดตกเบ็ดน่าจะดีนะฮะหมายนี้ สุดยอดเลยครับ แต่ว่าเขตห่วงห้ามนะครับ เขตห่วงห้ามบุคคลภายนอกห้ามเข้าครับ ครับผมหมายสวยมากเลยครับ ครับผม จุดที่เรายิงปลาชะโดได้กันตรงนั้นนะฮะ ไม้พุ่มไม้ตรงนั้นนะครับ เรายืนอยู่บนต้นกฐินนะฮะยืนอยู่บนต้นกฐินแล้วยิงลงมานะฮะ เย็นๆก็บรรยากาศน่าดีฮะถ้าไม่มีฝนนะครับผมว่าจะอยู่เย็น ปลาขึ้นดีฮะ วันนี้ก็ เหมือนฝนจะตกก่อนฮะ ครับผมฝนใกล้ตกแล้วนะฮะ ฟ้าก็หึ่ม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 เราอยู่บนต้นไม้ด้วยนะกลัวครับ กลับเถอะ คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมติดตามคนโคพลัดถิ่นนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนโคนะอย่าลืมกด ติดตามกดกระดิ่งกดแชร์นะครับ แล้วก็ดู คลิป ให้เยอะๆนะครับ ครับผม ฝากด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมของช่องของคนโคนะครับ กลับก่อนครับสวัสดีครับสวัสดีครับผม วันนี้ก็ประสบความสำเร็จนะครับได้ไอโดตัวใหญ่กับตัวหนึ่งนะฮะ สุดยอดเลยครับวันนี้แก้แค้นสำเร็จนะฮะ ครับผม กลับนะฮะฟ้าร้องแล้วน่ากลัวครับจะมืดแล้วด้วยครับ ครับผม